ผู้ป่วยมะเร็งปอดทานยามุ่งเป้า มีความเสี่ยงทำให้เซลล์มะเร็งกระจายไปที่ตับเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ยามุ่งเป้ารักษามะเร็งควรทานอย่างไรดีที่สุด ทางนี้มีคำตอบครับ
เธอรักษาโรคที่ปักกิ่งมาประมาณ สอง ปี ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นต่อมน้ำเหลืองบริเวณคอด้านซ้ายก็บวมขึ้น ได้รับการเจาะตรวจที่ปักกิ่ง และมีการพิจารณาว่าน่าจะเป็นการแพร่กระจายของโรค ต่อมาได้ทำการตรวจ เพท ซี ที พบก้อนที่ปอดด้านล่างขวาขนาดประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร น่าจะเป็นต้นกำเนิดของโรค เธอได้รับการรักษาด้วยยาโอซิเมอร์ทินีบมาตลอดจนถึงเดือนมิถุนายนปีนี้ อาการโดยรวมดีอยู่ แต่เมื่อตรวจซีทีพบมีก้อนที่ส่วนบนของตับ
แสดงว่ามะเร็งแพร่กระจายไปที่ตับและต่อมน้ำเหลืองด้วย
ตอนนี้มีก้อนมะเร็งที่บริเวณหน้าอก
สิ่งนี้แสดงว่ายามุ่งเป้าที่ใช้อยู่ไม่ได้ผลแล้ว แม้ว่าจะสามารถควบคุมก้อนเริ่มแรกได้ในช่วงแรก แต่ในที่สุดก็เกิดการกระตุ้นให้มีการแพร่กระจายไปยังที่อื่น ซึ่งเป็นข้อบกพร่องโดยกำเนิดของยาประเภทนี้ ที่สามารถยับยั้งก้อนหลักได้ แต่กลับผลักดันให้เซลล์มะเร็งแพร่กระจายไปที่อื่น นำไปสู่การเปลี่ยนรูปร่างของเซลล์เยื่อบุผิว เป็นกรณีคลาสสิกที่แสดงถึงข้อจำกัดของยามุ่งเป้า โดยเริ่มต้นสามารถควบคุมมะเร็งจากต้นกำเนิดได้ แต่ในที่สุดมะเร็งก็สามารถหลบหนี และแพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นๆ เช่นจากปอดไปที่ตับหรือจากตับไปที่ปอด ในกรณีเช่นนี้ต้องทำการรักษาด้วยความเย็น ซึ่งสามารถทำได้ทั้งที่ปักกิ่ง ที่เซี่ยงไฮ้ หรือแม้แต่ที่โรงพยาบาลของเรา ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และฝีมือของแพทย์ ที่โรงพยาบาลนั้นๆ โดยโรงพยาบาลของเราทำการรักษาด้วยวิธีนี้มาค่อนข้างมาก มีประสบการณ์มากกว่าที่อื่น และแพทย์ของเรามีฝีมือที่ดีมากเลยทีเดียว
ฉันมาจากปักกิ่ง แล้วไม่สามารถทำการรักษาให้สำเร็จได้
ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร การรักษาในระยะต่อไปนั้นสำคัญกว่า ประเด็นที่ยากที่สุดคือจะทำอย่างไรในขั้นตอนต่อไป การกำจัดก้อนมะเร็งยังไม่ได้หมายความว่าจะมีชีวิตรอดแน่นอน สำหรับผู้ป่วยที่อายุยังน้อยอย่างคุณ ปัญหาคือจะทำอย่างไรให้มีชีวิตรอด มีสองประเด็นที่ต้องพิจารณา ประเด็นแรกอาจต้องพิจารณาให้ยา คอกซ์ สอง inhibitors ซึ่งสามารถรับประทานได้วันละหนึ่งเม็ด ปลอดภัยและไม่มีปัญหาใดๆ ประเด็นที่สอง อาจต้องพิจารณาให้การรักษาพื้นฐานเสริม ด้วยการกระตุ้นภูมิคุ้มกันร่างกาย ส่งตรวจเลือดของผู้ป่วยหาเซลล์มะเร็งที่หลุดเข้ากระแสเลือด
给他查一个，查一个血液里面查一个装呃胸腔造影系统，
และส่งตรวจการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน
再查一个免疫功能检测，多种危象是破坏。
แล้วแจ้งผลให้ผมทราบด้วยนะ ผู้ป่วยรายนี้มีมะเร็งปอดชนิด ไม่ใช่เซลล์เล็ก ซึ่งมีโปรตีนเป้าหมายสำหรับการรักษา หลังจากได้รับการรักษาด้วยยามุ่งเป้า ก้อนมะเร็งที่ปอดสามารถควบคุมได้ในระดับหนึ่ง แต่ล่าสุดพบว่ามีการแพร่กระจายไปที่ตับ ผมยังไม่ได้อ่านงานวิจัยในในส่วนที่ว่ายามุ่งเป้าสำหรับมะเร็งปอด จะส่งเสริมการแพร่กระจายไปที่ตับหรือไม่ แต่จากงานวิจัยอื่นๆที่ผมได้อ่าน พบว่ายามุ่งเป้าสำหรับมะเร็งตับ เช่น ซอราฟเนม เลนวาทิเนม หลังจากใช้ไประยะหนึ่ง จะส่งเสริมให้มะเร็งแพร่กระจายไปที่ปอด กล่าวคือ ยาเหล่านี้มีประสิทธิภาพ ในการรักษาก้อนมะเร็งต้นกำเนิด แต่กลับกระตุ้นให้เซลล์มะเร็งเคลื่อนย้ายและเปลี่ยนรูปร่าง ผ่านกระบวนการ Epithelial Mesenchymal Transition ทำให้แพร่กระจายไปอวัยวะอื่น เช่นปอด บางคนเชื่อว่าปัญหานี้เกี่ยวข้องกับการอักเสบ ดังนั้นผมจึงเสนอให้ใช้ยา คอกซ์ สอง inhibitors ซึ่งมีคุณสมบัติ ยับยั้งการอักเสบ ได้อย่างจำเพาะเจาะจง และมีผลข้างเคียงต่อระบบทางเดินอาหารน้อยกว่า ประเด็นที่สอง ในระหว่างการใช้ยาเป้าหมาย เราต้องติดตามอาการผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด ว่ามีปัญหาอื่นๆเกิดขึ้นหรือไม่ เพราะความปลอดภัยในการรักษาเป็นสิ่งสำคัญ และสำหรับการรักษาทุกวิธี เราจำเป็นต้องประเมินทั้งประสิทธิผลและผลข้างเคียง ต้องคำนึงถึงทั้งประโยชน์และโทษที่อาจเกิดขึ้น ดังนั้น จึงต้องให้ความสำคัญกับความปลอดภัย ในการรักษาเป็นอย่างยิ่ง
ปรึกษาโรคมะเร็งฟรี โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า แปด